สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเมธาวี ทับทิมศรี กบ 4/64 Sec 4ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับกระเป๋าถักจากถุงพลาสติก มีรัก on Earth เกิดขึ้นเพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างที่เราใช้อาจสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนให้เกิดการใช้งานซ้ำได้ โดยอาจจะเปลี่ยนวิธีการ อาจใช้ซ้ำในแบบเดิม หรือจะหาทางให้เกิดการใช้แบบใหม่ๆ ถุงกลับเป็นถุง จึงเป็นก้าวแรกเพื่อทดลองความเชื่อนี้ผ่านเวิร์กช็อปคิดก่อนทำ ที่ทำให้เราได้เจอผู้คนที่มีความเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ กระเป๋าถักจากถุงพลาสติกใช้แล้ว ที่มาจากแนวคิดในการนำขยะพลาสติกกลับมาแปรรูปใหม่ นักออกแบบสร้างกระบวนการเรียนรู้การคัดแยกพลาสติกในชีวิตประจำวันร่วมกับชุมชน โดยรับซื้อถุงพลาสติกใช้แล้วในราคาสูงกว่าท้องตลาด ชวนผู้คนในชุมชนมาทดลองปฏิบัติร่วมกัน โดยคนต้นน้ำคือผู้คัดแยก คนกลางน้ำคือผู้ผลิต ส่วนคนปลายน้ำคือลูกค้า ซึ่งได้เรียนรู้ไปพร้อมกันผ่านการสร้างสรรค์กระเป๋าหนึ่งใบ
แถวที่1นะคะ เราจะถัก x หรือว่าคอทอจำนวน 8 ครั้งในวงกลมค่ะ ก็แทงเข็มในวงกลม เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็มก็ได้ x แรกค่ะ แทงเข็มในวงกลมนะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็มได้ x ที่2ค่ะ ถักต่อไปให้ครบทั้งหมด 8 ครั้งค่ะ แถวต่อไปแถวที่2นะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าหลักแรกอยู่ตรงไหนก็นับย้อนจากหลักสุดท้ายตรงนี้ไป8หลักค่ะ หลักแรกก็คือตรงนี้ค่ะบีจะถักทับปลายไหมตอนเริ่มไปด้วยเลยค่ะ ก็จะถัก x จำนวน2ครั้งในหลักแรกค่ะ ก็คือลาย V นั่นเองบีก็จะแทงเข็มที่หลักแรกและใต้ปลายไหมด้วยค่ะ แล้วก็ถักลาย x จำนวน2ครั้งในช่องเดียวกันค่ะ เพื่อให้ทราบจุดเริ่มต้นของแถวก็จะใส่เข็มกลัดห่วงที่หลักแรกไว้ด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ไหมพรมสีอื่นใส่คั่นหลักแรกไว้ก็ได้นะคะ แถวนี้เราจะถักลาย V หรือ x จำนวน2ครั้งในทุกหลักเลยค่ะ วันนี้อาจจะดูถักฝืดๆหน่อยนะคะ บีทาครีมที่มือเสร็จมาไม่นานค่ะ ถ้าเป็นไหมพรมทั่วไปเวลาทาครีมเสร็จก็ถักได้เลยไม่มีปัญหา แต่เส้นไหมพลาสติกจะมีความฝืดมากกว่า ถ้าเพื่อนๆทาครีมก็แนะนำรอให้ครีมซึมหมดแล้วค่อยถักจะทำให้ถักได้ลื่นกว่านี้ค่ะ ก่อนจะเริ่มถักแถวที่3ก็เอาเข็มกลัดออกก่อนนะคะ หลักแรกก็จะถัก 1x ค่ะ จากนั้นใส่เข็มกลัดในหลักแรกด้วยนะคะ หลักที่2จะถัก V หรือ 2x ในหลักเดียวกันค่ะ ก็จะทำซ้ำตลอดทั้งแถวคือ 1x ในหลักถัดไปและ V ในหลักถัดไปค่ะ หลังจากที่เราถักตัวของก้นกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูวิธีถักตัวกระเป๋ากันค่ะ โดยจะใช้ลายถักง่ายๆก็คือลายโซ่สลับกับลายคอทอหรือว่าลาย X นั่นเองค่ะ แถวที่ 12 ถัก 1x ในหลักแรกค่ะ แล้วใส่เข็มกลัดในหลักแรก จากนั้นถักโซ่1ค่ะ แล้วข้าม1หลักถัก 1x ค่ะ โซ่1ค่ะ ข้าม1หลักถัก 1x ค่ะ ก็จะถักแบบนี้ตลอดทั้งแถวนะคะ ก็คือถักโซ่1แล้วข้าม1หลักถัก x ค่ะ มาถึงช่วงปลายของแถวที่ 12 แล้วค่ะ ก็ถักโซ่1นะคะ เอาเข็มกลัดออกค่ะ แถวที่ 13 ก็จะถักเหมือนกับแถวที่ 12 ค่ะ ก็คือข้ามหลักสุดท้ายของแถวที่ 12 แล้วถัก 1x ในหลักแรกค่ะ ใส่เข็มกลัดที่หลักแรกค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่1ข้าม1หลักถัก 1x ค่ะ ก็คือถัก x ลงบน x ของแถวที่แล้วนั่นเองค่ะ ถักโซ่1ค่ะ ข้าม1หลักนะคะ ก็คือข้ามโซ่ที่เราถักไว้แล้วถัก 1x ค่ะ ถักโซ่1ค่ะ ข้ามโซ่นะคะ แล้วถัก x ค่ะ ก็จะถักแบบนี้ตลอดทั้งแถวเลยค่ะ หลังจากถักแถวสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ก็จบงานด้วยการถักเลื่อนห่วงหรือว่าลาย C ที่หลักแรกของแถวค่ะ ก็จะแทงเข็มที่ x แรกค่ะ แล้วเกี่ยวไหมผ่านหลักแรกและผ่านห่วงบนเข็มค่ะ จากนั้นก็จะเกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ตัดไหมนะคะ แล้วก็ดึงไหมออกค่ะ เก็บปลายไหมไว้ที่ด้านในของกระเป๋าค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ